ตกลงบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายไหมพี่แป๊ะ
ผิดครับ
ผิดอ่ะพูดชัดชัดเจนอย่างนี้เลย
ผิดครับ
อ่ะผิดแล้วมีแบบนี้ได้ไง
แบบไหนครับ
ไปตั้งตู้กดอัตโนมัติอยู่ที่เกาะล้านมีวิธีใช้เรียบร้อยเลยแปะอยู่อลางชางเลยใครอยากจะได้ก็ไปกดกดกดเอาไม่ต้องจำกัดอายุไม่ต้องจำกัดอะไรทั้งสิ้นจะจำกัดทำไมเอาจริงๆมันผิดกฎหมายมันห้ามอยู่แล้วหรือเปล่านี่ก็หลายคนก็ตั้งคำถามนี่แล้วบนตู้นี่มีกล้องวงจรปิดติดอยู่ด้วยนะคะเจ้าของตู้คงเอาไว้ดูว่ามีใครมาขโมยมาโกงหรือเปล่าแต่สุดท้าย
เออ อ่า
มันผิดนะคะแต่ว่าไม่ได้ตัวเจ้าของนะพี่แป๊ะ
ครับ
เอาแต่ตู้ไปยกแต่ตู้ไปซึ่งก็ต้องบอกว่า
อืม
นี่เจ้าหน้าที่บุกไปเนี่ยเพราะบอกว่าเนี่ยมีการตั้งขายบุหรี่ไฟฟ้ากันอลางชางอลึงชึงอยู่ที่นี่
ได้ได้แต่ตู้อะฮะ
ได้แต่ตู้
อ้าวก็ก็แหงอยู่แล้วว่าไม่มีคนขาย
อยู่ที่หน้าร้านอาหารท่าหน้าบ้านเกาะล้านหมู่ที่เจ็ดตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะแล้วไม่ใช่ขายแค่บุหรี่ไฟฟ้านะมีกัญชาด้วยกดซื้อกันแบบอัตโนมัติเลยให้บริการนักท่องเที่ยวนะคะใครก็กดได้ลูกเล็กเด็กแดงกดเป็นก็กดได้หมดว่าอย่างนั้น
เออ
นี่เขาก็เลยเข้าไปตรวจยึดนะคะเพราะว่ากลัวว่าจะกระทบภาพลักษณ์การท่องเที่ยวแจ้งไปที่โรงพักเมืองพัทยานี่ตำรวจก็เลยนำกำลังกันไปหลายคนเลยไปยกตู้ขึ้นท้ายรถตำรวจไปนะคะซึ่งตอนหน้าตู้เห็นบอกว่าระบุไว้หมดเลยทุกอย่างละเอียดยิบเลยราคาวิธีใช้เบอร์โทรเว็บไซต์ติดต่อที่ไหนชัดเจนมาก
อ่า โอ้โห อ่าอ่า
ก็เอาได้แต่ตู้อะค่ะนั่นแหละยกไปแล้วเรียบร้อย
ครับ ได้แต่ตู้
<laughs>
อ่าคนอยู่ไหนก็ไม่รู้
ค่ะ
อย่าว่าแต่ตู้เลยคุณหยกเนี่ย
อืม
เขาเดินสูบกันเนี่ยควันขโมงโฉงเฉงในถนนลนแคมต่างๆเนี่ยใช่ไหม
อืม อืม
ไม่เห็นจะจับอะไรเลย
ตกลงมันผิดกฎหมายนะ
มันผิดอ่ามันจับเฉพาะคนที่อยากจะพูดเลยเดี๋ยวเขาจะด่าอีกเออนะ
ค่ะ